สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากินข้าวแล้วค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะแม่อัญญาพี่แคลรี่สิริชัย พี่แซม พี่ลาตีอยู่นะไปอยู่อัวตำมะหุ่ง
มาแล้วครับ
พี่ป้อมมาเด้อพี่น้อย แซบแซบแซบพี่ปัดมาแล้วค่ะ พี่หนิงโอมานมาเด้อ พี่จ้ามาเด้อโอ้โหแซบ
พี่หน่อย busy my baby.
อ๋อ <laughs> พี่ไหนอยู่
Cooking.
ทำอาหารเพื่อนไก่ทอดมาแล้วค่ะแซ่บแซ่บเก้าแสนมานะครับลูก เพื่อนตีนไก่
<laughs>
<laughs>
Up.
มากินกับหน่อยป้าไก่อินเดียมาเด้อค่ะส้มตำป้าไก่
I choose.
เดี๋ยวเราสิไปทะเลอยู่ถ้าเขาเปิดจุบเจือก่อนพี่อ้วนได้แล้วสปีกิ้งมีป้าไก่นะป้าไปเมคอันวิดีโออยู่นอกบ้านนอกเวนนั้น open anything โอเคตอนนั้นยังไปเพื่อนมะม่วงน้อยมากมะม่วงที่ว่าซุกแหน่มาซุกแหน่น้อยมากเลยสิส้ม
Look like will be soon open.
อืมเร็วๆนี่แหละค่ะ เพื่อน
Can see.
บอกกล้าไปเอสนะเพื่อนย่านเพื่อนมาเพื่อนเสียเงินเนาะมากินนำกันพุ่นนะแซ่บอะไรได้อือหืออืมอืมแซ่บคักแซ่บแน่เพื่อนๆพี่หอมมาเด้อค่ะ
I'm watching this your somtam.
พี่ พิน อ้าวเพิ่นอยากกินส้มตำก็หน่อยเห็นมากินแม่เพชรเด้
Not have padek. Not so sure phan.
กินเลยบ่มีปลาแดกกินเลยเอา
<laughs> Not so sure phan.
เอาเพชรใส่ไปสิบคนด้วยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งฝรั่งสิให้เดี๋ยวมัน
Mm.
แต่เพิ่ม
Sap.
ขนมเส้นกับเส้นห้วยกระเทียมฝรั่งเพชรแซ่บ
Opa.
มันเผ็ดอ้าวฝรั่งเผ็ด
Sap.
แซ่บแต่มันเผ็ดเหมือนเหมือนมันเสอะมันเผ็ดน่าจะมาเผ็ดกับนึงไปได้เพื่อน
No problem, this is only on the beginning.
เริ่มต้นบ่มีปัญหาเพื่อนวะ
Mm-hmm.
มาเด้อค่ะยายกลมมาเด้อยายกลมเอ้ยทอดตีนไก่เขาจะมาพี่อ้วนกินทอดขาไก่เพื่อนน่ากินตีนไก่ได้มาก
Clean anything.
กินทุกอย่างค่ะ
Because tasty.
พี่ลาตีมาเด้อท่านชายพนมมานะครับโอ้โหแซ่บแล้วเบิดทุกคู่ทุกคนไผเอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงมา
Just today, Phan, I think I put a little more water for my vitamins.
วิตามินจะอ้วน
<laughs>
น่ากินน้ำลดหุ่นเพื่อนสีดำ อาหารเต็มต้นเลยเพื่อนมะม่วงกระว่านหวานมากินกันนะคะเด้อไผ่อยู่ใกล้มาเด้อ
Everybody sukun sukun Mario cup.
มาเลยครับมาเลยครับโอ้โหอ้วนเยอะแล้วครับหน่วยบางใหญ่เพื่อนหน่วยไปซื้อมาเมื่อคืนนี้เนี่ยอยากกินกระสลัด
Until there is sky cup.
มีไก่อีกเพื่อนเล่นหรอ
<laughs> Mm.
ข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บเพื่อนมาเด้อ กินนี่กันนะส้มตำกินไหม
Mm.
กินได้ไหมเพื่อนบอกให้กินอีกส้มตำค่ะ
Give me baby. You think you will scare me? Already body is used to it.
อืม ร่างกายมันกินได้แล้วคุณเนาะ
Watch me.
ปลาร้าไม่ได้ใส่ส้มตำไม่ได้ไม่ได้ใส่ปลาร้าเพื่อน
Let me watch, see to not say so. <laughs> Take some pick. Pick.
พริก เพื่อนว่าตำมะฮุ่งบ่ใส่ปลาร้ามันก็ใส่ปลาร้าแล้วเพื่อน ไปเพชรเรากินได้เฉยเด้อเพื่อน ใส่ปะ
Stop, you will see now when I finish your sontam.
เพื่อนกินหน่อยกินส้มตำหน่อยเพื่อนแล้วเพื่อนเนาะ ทอดไก่กรอบกรอบเพื่อน แซ่บหรือเลย
Somtam with vitamins very good.
ส้มตำกินก็วิตามินเพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs>
ผักสลัด แซ่บหันเลย
Mm-hmm.
เป็นหยังเผ็ดเพื่อน
Bopet.
เพื่อนกินไก่ทอด กรอบๆซุปแป้งทอด
You didn't find Kaikon to give me.
ไก่ก้นก้นไก่บ่มีเพื่อนมันนี่เบิด
Mm-hmm.
เพื่อนมักเพื่อน ยุบกับส้มตำเพื่อนตำหลายก็กินบ่เบิดตำท่านี่แหละเพื่อนเพื่อน แซ่บไปเลยเนาะ มีแต่มะเขือกับมะเขือเทศเพื่อนในส้มตำ อื้อหือกรอบเพื่อนกินนะ
Mm-hmm.
กินก็ผักสลัดส้มตำค่ะ
In salad and here there is sontam.
อืม มีส้มตำจักหน่อยเป็นวะ อืมแซ่บไปเลย
Today not stand up from the table until we not finish all, my baby.
อ่ะมันนี่สิบลุกเลยเพราะว่าสิกินมาเบิดนี่แหละเพื่อนนะ มามาค่ะเพื่อนๆทุกคน
Just I, I think will take a little time.
มา
<laughs>
ใช้เวลาจะหน่อยเพื่อนๆเพื่อนว่าแซ่บอีหลีนะ อืม มีอย่างพอเลยเพื่อนๆ เอาอีกไหม
Hmm?
เอาอีกไหม
Au.
เอาอีกไหมส้มตำนี่ว่าเอาเพื่อนมาเพื่อนๆขนมเส้นยุบยุบ
Au cap.
เอาครับ อืมแซ่บอีหลีว่ะ อืม
Au cap and king I cup.
กินไก่ครับ
<laughs>
อืม เนี่ยกับพี่อ้วนกินง่ายอยู่ง่ายเพื่อนมีอยากก็กินเนาะเพื่อนๆเนาะแซ่บคือเก่า อิ่มคือเก่านะเพื่อนๆ ไปเสียรส แซ่บปะ
Everything so tasty.
อืมทุกอย่างแซ่บเลยครับเพื่อนๆเพื่อนนะ แซ่บเลย อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนคลิปโดนละมันลองคลิปแล้วได้นี่
Hmm?
ลองคลิปเหรอ
Baba.
ว้าว นะ
You didn't try Mama
อ่ะกินมะม่วงเพื่อนๆบ้างส้มมะม่วง
Which to take? Let me take this one.
อืม
Mm. Mm. Mm.
คล้ายมะม่วงเขียวเสวยแล้วเพื่อนแซ่บ
Mm. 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 Mm.
เป็นไงล่ะ
Fantastic.
<laughs> เพื่อนๆเพื่อนๆยังไม่อยากไปเพื่อนๆคะถ้ามักคลิปนี้ช่วยกดไลค์ subscribe คอมเมนต์กำลังใจเนี่ยให้หน่อยก็อ้วนนะคะที่กินอาหารต่อค่ะเพื่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> บายค่ะ
Bye bye ครับ And มาแล้วครับ
มาเด้อมาเด้ออาหารหลายขนาดค่ะเพื่อนมาเด้อแซ่บ
Still karakado. <laughs>
ข้าวเหนียวก็หลายหลาย